สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่าน วันนี้ทีมข่าว New News จะพาทุกท่านไปที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อไปร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 323 วัดสำหรับโครงการถวายสังฆทานแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถือเป็นการสืบต่อลมหายใจของพระพุทธศาสนา เป็นขวัญกำลังใจให้กับพุทธบุตรได้เป็นอย่างดียิ่ง ซึ่งทางวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ร่วมกับคณะกัลยาณมิตรทั่วโลกได้จัดมาอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 127 แล้วค่ะ โดยกิจกรรมถวายสังฆทานครั้งที่ 127 ได้จัดขึ้นในวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงเช้าเป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ 323 วัด ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระครูปิยวรคุณ เจ้าคณะอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยนายแดงภูลเทพ กำนันตำบลบ้านขุนทอง เป็นประธานในพิธีตักบาตรซึ่งภายในงานพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง โดยในวันนี้จะเห็นได้ว่ามีพุทธศาสนิกชนได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมทำบุญเป็นจำนวนมาก กิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่ชาวพุทธให้เกิดความเข้มแข็ง และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจซึ่งกันและกันในพื้นที่ บางท่านเมื่อทราบว่าจะมีการทำบุญใหญ่ณวัดบุญนาราม วัดโคกงู จังหวัดนราธิวาส มีความตั้งใจในการเดินทางมาร่วมทำบุญ และหลายท่านมีความตั้งใจตื่นมาตั้งแต่ตี 3 เพื่อเตรียมตัวมาเข้าวัดทำบุญกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในวันนี้ และอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย
ผมไม่คิดว่าจะใหญ่แบบนี้ <laughs> ก็มาเห็นแล้วก็มันตื่นเต้นมากครับ <laughs> ครับ ดีใจครับ อยากให้มีเกิดขึ้นทุกปี ผมว่าเป็นผลดีมากที่ ชาวพุทธได้มาร่วมทำบุญตักบาตรแล้วก็เป็นที่น่าภูมิใจเห็นพระมาเยอะๆ แล้วก็ชาวบ้านก็มาเยอะๆ
ดีใจ เพราะว่าชาวบ้านเขาก็ คือมีความตั้งใจอ่ะพอขอความร่วมมือเขาจะมากันทุกคนเลย แล้วก็เขาให้ความร่วมมือเขาตื่นกันตั้งแต่ตี 3วันนี้ที่มาช่วยกันที่วัดค่ะ พอเราได้ทำบุญเราก็มีกำลังใจขึ้นค่ะ ที่จะได้ทำงานกันต่อไป
ก็มีความปิติยินดีมากค่ะ ที่วันนี้ชาวพุทธเราได้มีพระสงฆ์มาบิณฑบาตกันหลายรูปค่ะ ชาวพุทธทุกคนอยากเห็นพระพุทธศาสนาอยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปค่ะ
ในภาคสายเป็นพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ พิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้วายชนในเหตุการณ์ความไม่สงบมากว่า 13 ปี โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระครูสุนทรธรรมานุกิจ เจ้าคณะอำเภอสะบ้าย้อยเป็นประธานสงฆ์ นายเอกวัฒน์เทศศรี ปลัดอำเภอตากใบเป็นประธานฝ่ายฆราวาสซึ่งก่อนจะประกอบพิธีมอบทุนให้กับคุณครู ทางคณะสงฆ์พร้อมด้วยคุณครู พุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโดยพร้อมเพรียงกัน
ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพ
พิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 10 ครั้งที่ 92 จำนวน 412 กองทุน โดยมีพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย คณะสงฆ์เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ในการมอบกองทุนครั้งนี้ ทั้งนี้พระสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร ได้กล่าวถึงสถานการณ์ปัจจุบันของวัดพระธรรมกาย และสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมทั้งได้กล่าวเชิญชวนพระสงฆ์ทุกวัดทุกรูป รวมถึงคณะครูนักเรียน มาร่วมกันเอาบุญในช่วงเข้าพรรษานี้ ด้วยการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรร่วมกัน เพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตนเองตลอดเข้าพรรษา
ดีใจมากค่ะที่ทางวัด ได้มอบทุนนี้ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณครูทางชายแดนใต้นะคะ ทำให้คุณครูมีกำลังใจที่จะ ทำหน้าที่ต่อไปตรงนี้ถึงว่ามีความเสี่ยงอยู่มากแต่ก็ภูมิใจ
ก็ดีใจนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมารับทุนที่ทางวัดให้หนูมานะคะ สร้างขวัญกำลังใจให้กับคุณครูนะคะ ดีใจที่ว่าเขายังไม่ลืมครู3จังหวัดชายแดนใต้นะคะ คือเราอยู่ตรงนี้ก็ มีเหตุการณ์ที่ว่าต้องคอยระวังในการที่ว่าจะเดินทางไปโรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาเห็นความสำคัญตรงนี้เราก็ได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปอะค่ะ
หลังจากนั้นเป็นการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้วายชนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 323 วัด ปีที่ 13 ครั้งที่ 127 ซึ่งโครงการนี้ถือเป็นการจุดประกายความหวังที่จะทำให้พระพุทธศาสนาอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืน และยังเป็นขวัญกำลังใจในการหยัดสู้ของคณะสงฆ์ทุกรูป อีกทั้งปัจจัยที่ถวายให้แต่ละวัดนั้นมีความสำคัญเพื่อการทำนุบำรุงวัด ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ายานพาหนะ ค่าภัตตาหาร เพื่อให้วัดในพื้นที่สามารถที่จะอยู่เป็นศูนย์รวมใจของประชาชนต่อไป ถึงแม้ว่าในพื้นที่จะมีอันตรายอยู่รอบด้าน แต่ท่านยังหยัดสู้ต่อไป
ก็เป็นการจัดกิจกรรมที่ทรงคุณค่าและเป็นประโยชน์กับ ทาง ศาสนาและการศึกษาของพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับมูลนิธิพระธรรมกายที่ได้ให้โอกาสนี้ก็อยากจะให้มีการจัดกิจกรรมอย่างนี้ ในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับตลอดไป
ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ดีใจรู้สึกซึ้งใจที่ว่ามองเห็นเรา เป็นคนสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยด้วยกันค่ะ คนไทยไม่ทอดทิ้งกัน ศาสนาพุทธยังอยู่ในใจเราเสมอค่ะ
ทางด้านพระครูสุนทรธรรมานุกิจได้กล่าวขอบคุณพระสงฆ์วัดพระธรรมกายตลอดถึงคณะกัลยาณมิตรที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมซึ่งเป็นครั้งที่ 127 แล้ว ทางวัดพระธรรมกายไม่เคยหวั่นไหวในการสร้างบารมี ปีนี้เป็นปีที่ 13 ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อธรรมชโย ท่านไม่เคยทอดทิ้งพระ
ท่าน ไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย
323 วัดภาคใต้ และพระสงฆ์ 323 วัดก็อยู่ในใจท่านตลอด
แม้อยู่ห่างไกลแต่ใจเราใกลล้กัน
คณะสงฆ์ต่างมาเป็นขวัญกำลังใจซึ่งกันและกันเช่นนี้ต่อไป
ไม่มีสิ่งใด อาจมาขวางกันเราเป็นพุทธบุตรเหมือนกันร่วมด้วยช่วยกันฝ่าฟันพ้องภัย ท่านช่างโดดเด่นเช่นดวงตะวัน ที่กล้าประจันอุปสรรคมากลาย
ที่จัดงานกิจกรรมอย่างนี้เป็นสื่อที่ดีให้แก่
ดังเรือลำน้อย
ชาวบ้านได้มาร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล และก็ทำให้พระได้มาพบเจอกัน แต่ละที่แต่ละทางก็จะได้มาเจอกันเกิดความคุ้นเคยอบอุ่นกันเกิดขึ้น การทำอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าเรานั้นได้ช่วยกันประคับประคองศาสนาของเราให้ยั่งยืนสืบต่อไปก็เพราะว่าเรานั้นได้มาช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่พระพุทธศาสนานั่นเอง
ทีมข่าว NewNews ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับคณะสงฆ์ผู้นำบุญและกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและยังคงมีหัวใจยอดนักสร้างบารมีไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นวันนี้ทีมข่าว NewNews ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ